ลำดับที่ 26 พราหมณวรรควรรณนา ว่าโดยพราหมณ์ ลำดับที่ 1 ตัดกระแสแห่งตัณหา พระพุทธภาษิต ชินดะโซตังปรักกมะ กาเม ปโนดะพรามณะ สร้างข้ารานังขยังยัตตวา อากะตัญญูสิพรามณะ แปลความว่า พราหมณ์ ท่านจงบากบั่นตัดกระแสแห่งตัณหาเสีย จงบรรเทากามเสียเถิด ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารแล้วจะเป็นผู้รู้พระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อธิบายความ ตัณหาคือความดิ้นรนความทะยานอยาก พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า ขึ้นชื่อว่ากระแสแห่งตัณหาแล้วจะตัดด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อยไม่สำเร็จ จะต้องตัดด้วยความพยายามมาก จริงอย่างนั้น ตัณหาเป็นเรื่องตัดยากจริงๆมันมีทั้งอย่างหยาบอย่างละเอียด บางท่านคิดว่าตัดมันได้แล้วแต่ความจริงมันยังแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ เหมือนโรคบางอย่างที่ดูอาการภายนอกไม่ปรากฏแล้วแต่มันแอบแฝงอยู่ในเลือด พอถูกของแสลงเข้ามันปรากฏออกมาอีก วิธีตัดกระแสแห่งตัณหานั้นท่านสอนให้ตัดตั้งแต่ผัสสะ คือพอกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็รีบตัดความพอใจหรือความไม่พอใจเสีย ท่านเรียกว่า ไม่ให้อภิชาหรือโทมนัสรั่วไหลเข้าสู่จิตใจได้ ถ้าอภิชาหรือโทมนัสรั่วไหลเข้าเมื่อใด เมื่อนั้นบาปอกุศลต่างๆก็ไหลตามเข้าไปด้วย เหมือนไฟปรากฏณที่ใด ความร้อนย่อมมีณที่นั้น น้ำไหลเข้าไปณที่ใดความเย็นก็ตามเข้าไปณที่นั้น การตัดกระแสแห่งตัณหาจึงต้องตัดที่ผัสสะ พูดถึงเรื่องการบรรเทากาม กามมีสองอย่างคือความใคร่หนึ่งสิ่งที่ใคร่หนึ่ง ความใคร่เรียกกิเลสกาม สิ่งที่ใคร่เรียกวัตถุกาม การบรรเทาในที่นี้ท่านหมายถึงการขับไล่ออกไป การกำจัดและไม่ให้เกิดขึ้นอีก ข้อว่า รู้พระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อธิบายว่า สิ่งทั้งหลายส่วนมากมีปัจจัยปรุงคือเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ท่านเรียกว่าสังขารหรือสังขตะ ส่วนพระนิพพานนั้นเป็นวิสังขารเป็นอสังขตะไม่มีปัจจัยปรุง คำว่าอกตัญญูในที่นี้ ไม่ได้แปลว่าผู้ไม่รู้คุณคน แต่แปลว่าผู้รู้พระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ คุณสมบัติอันนี้ย่อมเกิดขึ้นเพราะการรู้ความสิ้นไปแห่งสังขาร เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภพราหมณ์ผู้มีความเลื่อมใสมาก มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพราหมณ์ผู้มีความเลื่อมใสมาก พราหมณ์ผู้หนึ่งในเมืองสาวัตถี ฟังพระธรรมเทศนาในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้ว มีจิตเลื่อมใสยิ่ง ตั้งนิตยภัตไว้สำหรับภิกษุ16รูปในเรือนของตนเป็นประจำทุกวัน เมื่อภิกษุทั้งหลายมา พราหมณ์นั้นจะรีบรับบาตรนิมนต์ให้นั่ง พร้อมกล่าวว่า ขอพระอรหันต์จงมา ขอพระอรหันต์จงนั่ง เมื่อจะกล่าวคำใดคำหนึ่งก็กล่าวแต่คำอันประกอบด้วยวาทะว่าพระอรหันต์เท่านั้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนก็ละอายตนเองที่พราหมณ์เรียกว่าอรหันต์อรหันต์ ส่วนภิกษุที่เป็นขีณาสพก็เกิดรังเกียจขึ้นว่า บัดนี้พราหมณ์รู้ว่าเราเป็นอรหันต์แล้ว ดังนี้แล้วจึงไม่ไปสู่เรือนของพราหมณ์ ส่วนพราหมณ์เมื่อภิกษุทั้งหลายไม่ยอมมาเรือนของตนก็เสียใจน้อยใจไปเฝ้าพระศาสดา ทูลถามว่าเหตุไรภิกษุสาวกของพระองค์จึงไม่ไปรับนิตยภัตในเรือนของตน พระศาสดาตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสถาม เมื่อทราบความแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอยินดีวาทะว่าพระอรหันต์อยู่หรือ พวกข้าพระองค์ไม่ยินดีพระเจ้าข้า เมื่อเป็นเช่นนั้น คำว่าอรหันต์ก็เป็นเพียงคำกล่าวด้วยความเลื่อมใสของมนุษย์ทั้งหลาย ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุในเพราะเขากล่าวด้วยความเลื่อมใส อีกอย่างหนึ่ง พราหมณ์นั้นมีความรักใคร่อย่างยิ่งในพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพวกเธอจงรีบตัดกระแสตัณหาแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์เสียเถิด ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ชินดะโซตังปรักกมะ เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น